มาดูกันครับว่ารูปตัดหนึ่งของตัวแบบนะครับ มันจะมีการใส่รายละเอียดอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูสักตัวหนึ่งนะครับ คลิกมาที่ตัว ไอคอนตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าผมได้ทำการ เพิ่ม section รูปตัดเข้าไปนะครับ แต่ว่ารายละเอียดของตัว แบบยังไม่ครบนะครับ ยังไม่ได้ทันได้เริ่มนะครับเรามาดูว่า รูปตัดตัวหนึ่งมันควรต้องมีการให้รายละเอียดของแบบ อะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกนะครับ ก็ทำการใส่ dimension นะครับ ตัวนี้ผมก็จะมี dimension หลายสไตล์ที่ทำไว้ใน template สำหรับนักเรียนนะครับ ก็ เลือกแบบนี้นะครับ คลิกที่ตัว grid line นะครับ แล้วก็ลากลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ dimension ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็มาให้ dimension ในแกน แนวตั้งนะครับ แนวดิ่งนะครับ ผมก็จะใช้ dimension style ตัวนี้นะครับ ก็ ลากมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ แบบนี้ ลำดับต่อไปผมก็จะทำการ ใส่ชื่อห้องนะครับ โดย ตัวฟังก์ชันของตัวโปรแกรมมันก็จะมีการแท็กชื่อห้องนะครับ แต่ว่าที่ไปที่มาของชื่อห้องมันจะเริ่มตั้งแต่กระบวนการที่เราสร้างชื่อห้องไว้อยู่ในแปลนนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ รูปแบบของ ชื่อห้องนะครับ ขนาด ความสูงของฝ้าหรือว่าเบอร์พื้นนะครับ จะโดนระบุไว้ในชื่อห้องนะครับ เดี๋ยวผมจะแท็บให้ดูนะครับ จะขึ้นกากบาทแบบนี้หมายความว่าฟังก์ชันชื่อห้อง การใส่ room name ได้ กำหนดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ด้านฝั่งซ้ายก็จะมีชื่อห้องนะครับ มีประเภทของฝ้าเพดาน ประเภทของพื้นนะครับ แล้วก็ระดับ ตัว base finishing นะครับ แล้วก็ตัว offset ของระดับฝ้าเพดานนะครับ ทีนี้พอเวลาเราตัดผ่านตัวห้องตัวนี้หรือว่า มีการแสดง detail ในการทำ section หรือว่าตัวแบบขยายนะครับในข้อมูลตัวนี้ก็จะตาม แบบของเราไปทุกแบบนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างรูปตัดที่ผมทำอยู่เมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ทำ room name ที่เป็นระบบแบบนี้นะครับ เราก็จะต้องมา input ข้อมูล หรือว่าทำ text ไปทีละตัวนะครับ แต่ว่า ตัวนี้ก็จะดีหน่อยนะครับ เราก็เข้ามาที่ room นะครับ ทีนี้ ก็ทำการ วางได้เลยครับ ถ้าเราเข้ามาที่คำสั่งของห้องนะครับ มันก็จะขึ้นไฮไลท์แบบนี้นะครับ ตัวไหนที่เป็นไฮไลท์แบบนี้นะครับ ก็สามารถวางชื่อห้องได้เลยนะครับ ส่วนสไตล์การแท็กนะครับ ผมก็จะทำไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ มีทั้งการระบุเป็นแบบภายนอก มีการระบุ option ที่ครบ ถ้าผมเลือกเป็นตัวระบุครบ มันก็จะมีการบอกเบอร์พื้น เบอร์ฝ้าเพดาน แล้วก็ชื่อห้อง แล้วก็ระดับของฝ้าเพดานไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าตัวไหน เวลาเราเลื่อนไปแล้วครับไม่มีสีฟ้าขึ้นมาอย่างนี้ นั่นหมายความว่ามันยังรูปตัดที่เรา ทำการตัดนั้นยังไม่ได้ครอบคลุมไปถึง area ของพื้น ห้องตัวนั้นนะครับ ตัวนี้เป็นที่จอดรถนะครับ ผมก็จะเลือกสไตล์ของการแท็กแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างรูปตัดตัวนี้ให้ดูนะครับ ก็จะเห็นชัดนะครับว่าการ tag room นะครับ นี่ครับ ถ้าเราเห็นไฮไลท์ที่เป็นสีฟ้าแบบนี้ นั่นหมายความว่าเรารูปตัดของตัวนี้ มันวิ่งผ่านชื่อห้อง ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็ใช้คำสั่งตัว tag นะครับ แล้วก็มา ระบุ โดยเลือกของตัวสไตล์การแท็กนะครับ แบบนี้นะครับ ข้อมูลที่ระบุในแปลนนะครับ ก็จะตรงกับตัว section ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันทำให้เรา เป็นการทำงานที่แบบมีระบบแล้วก็ข้อมูล ตรงกันนะครับ ลดขั้นตอนการผิดพลาดในการ input ข้อมูลหรือว่าการ ไม่ต้องไปตรวจซ้ำนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับในการแท็กนะครับ ก็มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อกี้ผม สอนวิธีการใส่ห้องแล้วนะครับ รายละเอียดรูปตัดหนึ่งมันจะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีการมาแท็กระดับนะครับ แล้วก็เลือกมาที่ตัว finishing นะครับ ก็จะขึ้นระดับตัว finishing ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ผมก็คลิกมาที่ตัว ระดับพื้นนะครับ ตัวนี้นะครับ นี้นะครับ ทีนี้ ก็ต่อไปก็จะเป็นการแท็กของผนังนะครับ ผมจะใช้ตัว material tag นะครับ แล้วก็ มาที่ฝั่งซ้ายก็เลือกเป็นตัว top นะครับ พอ คลิกที่ผนังเบอร์ที่เรากำหนดตัวค่าพารามิเตอร์ใน Family นะครับ เพราะมันเป็นระบบ BIM นะครับ เรา input ข้อมูลไปนะครับ ในผนังตัวนั้นเป็นเบอร์อะไร วัสดุอะไร สีอะไร มันก็จะมีอยู่ในผนังนะครับ เราก็แค่ทำการแท็กตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ไล่แท็กทีละตัวหรือว่าจะมี จะใช้คำสั่ง tag all ก็ได้นะครับ ต่อไปผมก็จะใส่เบอร์ แท็กของ ประตูนะครับ สมมุตินะครับ มันมีฟังก์ชันของ การแท็กประตูนะครับ มันก็จะมีการแท็ก by category ก็คือ เราเลือกแท็กทีละตัวได้นะครับ เป็นแบบ จิ้มไปที่ตัวไหนมันก็จะขึ้นแท็กตัวนั้นมานะครับ เพราะว่า input ข้อมูลตัวนี้เราจะใส่เบอร์ประตูหน้าต่างไว้อยู่แล้วครับ แต่ถ้าเราต้องการทำแบบรวดเร็วนะครับ แบบ มันก็จะมีฟังก์ชันของคำว่า tag all นะครับ ก็กดคำว่า tag all ตัวนี้นะครับเข้ามานะครับ แล้วก็นิดนึงนะครับ ถ้าเราต้องการ จะแท็กเฉพาะตัว ประตูนะครับ ที่มันโชว์ในวิวตัวนี้เราก็เลือกติ๊ ตัวประตูนะครับ แล้วก็กด Apply นะครับ สัญลักษณ์ของประตูนะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมา ให้เราโดยที่เราไม่ต้องไปจิ้มทีละตัวนะครับ อันนี้คือการใส่รายละเอียดของประตูนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นการแท็ก ผนัง ส่วนที่โดนตัดนะครับ ก็ ใช้การแท็กตัว material tag นะครับ แต่ว่าเราก็จะมีการ มา drop down เลือกฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ อย่างตัวนี้ผมก็จะทำการ แท็กแบบนี้นะครับ ก็คือผนังภายนอกกับผนังภายในเราแยกประเภทแยกเบอร์กันนะครับ เราก็ทำการแบบนี้นะครับ ให้ลักษณะนี้จนครบ ในรายละเอียดของรูปตัดนะครับ แล้วก็ระยะ ยื่นนะครับ มีระยะยื่นของตัวผนัง มีความสูงนะครับ ระดับแนวดิ่ง แล้วก็ระดับแนวนอนนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของ การ ดูในเรื่องขององค์ประกอบของแบบว่าการจัดวางตัวแท็ก หรือว่าตัวกำหนดตัวหนังสือเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไร ทีนี้เดี๋ยวผมจะขอ speed คลิปขึ้นมานะครับ แล้วก็จะทำให้ดูนะครับว่าไอตัว รายละเอียดที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากที่อธิบายมันจะมีอะไรบ้างครับ อย่างเช่นนะครับ ผมก็จะให้ dimension ตัวระยะยื่นของอาคารนะครับ ที่ออกมาจาก grid line นะครับว่า มีระยะยื่นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ มีการเพิ่ม dimension รายละเอียดต่างๆ ในปีกย่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราวกันตกนะครับ หรือว่าตัวแท็กของวัสดุพวกผนังอะไรเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้รายละเอียดของรูปตัดนะครับ บางทีมันจะต้องมีคอมเมนต์ มีพวกตัวหนังสือชี้บอกวัสดุนะครับ ถ้าบางตัวที่ยังไม่มีการให้รายละเอียด เราก็อาจจะต้อง บอกให้ไปดูแบบขยายของงานประเภทนั้น อย่างเช่นตัวบานตู้หรือบานตู้เก็บของที่ไปอยู่ใน scope ของงานสถาปัตย์ ตัวนี้อาจจะต้องไปแสดงในรายละเอียดของการสเปคในแบบของ interior แล้วก็ มีการโยงตัว คอมเมนต์หรือว่าตัวแท็กของวัสดุตัวนี้ไปบอกให้เขาไปดู detail ตัวนั้นนะครับ แล้วก็ การให้รายละเอียดต่างๆในแบบของรูปตัดนะครับมันไม่ได้มีมาตรฐานตายตัวนะครับว่า เราจะต้องให้แบบนี้หรือว่า ต้องเป็น pattern แบบนี้หรือเป็นมาตรฐานแบบนี้เป๊ะๆนะครับ บางทีก็ขึ้นอยู่กับการ present แบบของเรานะครับ หรือว่าความต้องการที่เราต้องการที่จะ ความละเอียดของเราไม่เหมือนกันนะครับ บางทีนะครับ บางท่านก็ไม่ได้ทำให้แบบรกนะครับ บางทีก็ ที่ให้ในแปลนแล้วรูปตั้งรูปตัดกับรูปด้านก็จะไม่ให้ซ้ำกันเพื่อลดความผิดพลาดของแบบนะครับ แต่ว่าบางท่านก็ให้ความ ละเอียดใน มิติของการตัด รูปตัดนะครับ อย่างเช่นรูปตัดแสดงรายละเอียดตัวไหนก็จะมีการชี้บอกสเปควัสดุให้ชัดเจน แล้วก็มีการ call out นะครับซูมให้เป็นแบบขยายเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สไตล์ของการ present นะครับ แต่จุดประสงค์เหมือนกันก็คือทำให้ผู้ที่อ่านแบบหรือว่าผู้ที่ทำการก่อสร้างเนี่ยเข้าใจในรายละเอียดของแบบนะครับสมมติว่าแบบสวยแค่ไหนนะครับ แต่ว่ารายละเอียดหรือว่าความละเอียดของแบบไม่มีเลย ก็ไอตัวรูปตัดที่ตัดขึ้นมาเยอะๆนี่ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรนะครับ อย่างที่ผมกำลังให้อยู่เนี่ยครับ บางตัวถ้าเรามองว่าตัวนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมี dimension บอก เพราะว่าบางที แบบในรูปด้านรูปตัด ตัวอื่น หรือว่ารูปด้านหรือว่า dimension ด้านอื่นเนี่ยมันไม่สามารถ ให้รายละเอียดตัวนี้ได้ แต่ว่าพอมาตัดรูปตัดตัวนี้นะครับ ดันเป็นจุดที่ สามารถที่ให้รายละเอียดได้ ก็ทำให้ผู้ที่อ่านแบบก่อสร้างนะครับ เข้าใจเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะครับ หรือว่าผู้ออกแบบนะครับที่ทำการตรวจแบบนะครับ ผมมองว่าการทำงานแต่ละโปรเจกต์เนี่ยไม่มีมาตรฐานตายตัวนะครับ มีแค่เรื่องพื้นฐานนะครับ ว่าสิ่งที่ควรมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนการให้รายละเอียดของรูปตัดนะครับ ก็จะมีการให้รายละเอียดประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ต้องการความละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าอยากรู้รายละเอียดลึกซึ้งกว่านี้นะครับ ว่าจะต้องให้อะไรยังไงบ้างแล้วเริ่มต้นยังไง ก็ รอติดตามทางคอร์สของทางเพจได้นะครับ